ยองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่ไทยตอนนี้ ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่โรงพยาบาล epic ประเทศเกาหลีค่ะ เป็นยังไงคะ โรงพยาบาล epic นะคะ นอกจากจะโดดเด่นเรื่องตาจมูกแล้วอะค่ะ ก็ยังเด่นในเรื่องของยกกระชับ ไม่ว่าจะเป็นไหมอิลาสติกุมนะคะ หรือเอนโดไทที่อยู่ได้มากกว่า ห้าถึงสิบ ปีเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะบินมาทำศัลยกรรมที่ epic ค่ะ อาจจะต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนเลยค่ะ เพราะลูกค้านะคะจองคิวแน่นมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราไม่สามารถจะให้ออกไปถ่ายที่ information หรือ front ด้านหน้าได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่เป็นการ private กับลูกค้าท่านอื่นๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้านั่งข้างนอกแน่นมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือรีวิวศัลยกรรมของสไตล์เกาหลีนะคะ สไตล์ epic ค่ะ มีทั้งสไตล์ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ ดูกันเลยเป็นยังไงคะ ปังไหมคะ พุ่งไหมคะจมูก อันนี้เป็นสไตล์ผู้ชาย